ยีนหรือลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตในระดับประชากรนั้นมีการถ่ายทอดกันอย่างไรในแต่ละประชากรนะครับ อันนี้มีคำสำคัญที่เดี๋ยวจะต้องไปดูก็คือมีคำว่า characteristic กับ trait นะครับ ถ้าไปดูหนังสือเก่าๆเองสองคำนี้ก็ยังใช้กันสับสนแม้แต่ฝรั่งคนเขียนเองนะครับ ลักษณะกับรูปแบบของลักษณะนะครับ characteristic ก็คือลักษณะใช่ไหมครับ แล้วก็ character คือลักษณะ แล้วก็ trait ก็คือรูปแบบของลักษณะนะครับ จะไปดูว่ามันเหมือนหรือต่างกันยังไง แต่ว่ามันจะเป็นคำที่เราเจออยู่ตลอดเรื่องของเมนเดลนะครับ อันนี้เมนเดล มีชีวิตอยู่ประมาณกี่ปีมาแล้วครับ ช่วงที่เมนเดลมีชีวิตอยู่ ก็ประมาณ 130-140 ปีมาแล้วใช่ไหมครับ แต่พันธุศาสตร์นี่เริ่มตอนไหนครับ พันธุศาสตร์เริ่มตอนไหน ศาสตร์ที่เป็นพันธุศาสตร์จริงๆเริ่มเมื่อไหร่ จริงๆคนเราเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมมานานแค่ไหนแล้วครับ 50 ปีเองเหรอ อาจารย์ดูหนังจีนหรือเปล่าที่ต้องมีการดูคนนู้นเป็นลูกคนนี้คนนั้นเป็นพ่อคนโน้น หรือ มนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ใช่ไหมสมัยก่อนเนี่ยมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์เราก็เรียนมาว่าเริ่มจากเป็นชนเผ่าเร่ร่อนใช่ไหม ย้ายถิ่นฐานไปเรื่อยจนถึงจุดหนึ่งมันก็หยุดลงเพื่อตั้งปักหลักฐานใช่ไหมแล้วก็มีการเลี้ยงสัตว์ทำเกษตรกสิกรรม จริงๆแล้วคนเราเนี่ยรู้จาก การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมมานานแล้วนะครับนี่คืออะไรอาจารย์ทราบไหมครับ อันนี้คือข้าวป่านะครับข้าวตามธรรมชาติอันนี้หมากป่าใช่ไหม แล้วก็อันนี้คือข้าวสาลี นะครับซึ่งเป็นพันธุ์ดั้งเดิมนะครับแต่จริงๆแล้วปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าข้าวหน้าตาก็ไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหมครับ หมากก็ไม่ใช่อย่างนี้แล้วใช่ไหม แล้วก็ข้าวสาลีก็ไม่เหมือนกับข้าวในธรรมชาติแต่ก่อนใช่ไหมครับเพราะว่าเรามนุษย์เราจริงๆแล้วเรารู้แล้วว่า สิ่งมีชีวิตสามารถถ่ายทอดลักษณะจากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งได้เราจึงมีการเก็บรักษาพันธุ์ ทั้งสัตว์แล้วก็พืชคัดเอาต้นที่ดีเอาตัวที่ดีเอาไว้เพราะเรารู้มันถ่ายทอดได้นะครับ แต่นี้มันก็เป็นสิ่งที่คนรู้มานานแต่ว่าไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร งั้นก่อนที่เราจะเข้าเรื่องของเมนเดลจริงๆเราก็จะมาดูเรื่องของประวัติศาสตร์กันนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะเข้าประวัติศาสตร์ก็มาดู ความหมายนะครับ heredity นะครับ heredity คือการถ่ายทอดลักษณะ ทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะครับงั้นถ้าอาจารย์อ่านหนังสือ textbook ต่างๆที่เป็นพันธุศาสตร์ก็จะมีคำว่า heredity อยู่เสมอนะครับ variation คือการแปรผันเพราะว่าลักษณะของสิ่งมีชีวิตมันไม่ได้เหมือนกันสิ่งมีชีวิตไม่ได้เหมือนกัน 100% ใช่ไหมแม้แต่สิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน ลักษณะของสิ่งมีชีวิตก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับมันก็จะมีความแปรผันแตกต่างกันไปนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นหัวข้อหนึ่งที่พันธุศาสตร์ศึกษานะครับ Character คือลักษณะนะครับลักษณะ สิ่งที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าซึ่งปัจจุบันนี้อาจจะรวมถึงลักษณะที่ไม่มองเห็นด้วยตาเปล่าด้วยเช่นกันนะครับ Character คือสิ่งที่มองเห็นด้วยตาเปล่าเช่นสีตา ลักษณะเส้นผมสีผิวใช่ไหมครับความสูง นะครับอันนี้คือเป็น character แล้ว trait คืออะไร trait ก็คือรูปแบบของ character รูปแบบของลักษณะนั้นๆเช่นสีตาคือ character trait ก็คือสีฟ้าสีน้ำตาลใช่ไหมสีน้ำตาลเข้มสีเขียวนี่คือ trait ก็คือการแปรผันของ character ว่าเกิดขึ้นได้กี่แบบนะครับ หรือลักษณะเส้นผมลักษณะเส้นผมเป็น character ผมหยิกก็เป็น trait ผมตรงเกียรตรงก็เป็น trait นะครับงั้น trait ก็คือรูปแบบต่างๆของ character นั่นเอง งั้นจะมีคำว่า character กับ trait เดี๋ยวจะได้ยินอีกเยอะในตอนเรื่องของเมนเดลนะครับการทดลองของเมนเดล อันนี้มาย้อนดูประวัติศาสตร์ก่อนสมัยเมนเดลนิดหนึ่งอาจารย์ไม่ต้องจดก็ได้มั้งเพราะรู้สึกจะไม่อยู่ในตัวหนังสือของสสวทนะครับ แต่เป็นแค่ภาพรวมให้เราเห็นนั่นเองว่าแนวความคิดทางพันธุศาสตร์เนี่ยมัน เริ่มมานานแล้ว แล้วก็มันพัฒนามาเป็นตัวศาสตร์คือตัววิชาพันธุศาสตร์จริงๆได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเซ็นชื่อแล้วขอรายชื่อมาข้างหน้านิดนึงครับเผื่อมีคนเริ่มไป ถอดจิตไปที่อื่นจะได้เรียกกลับมาได้นะครับ
รอเป็นที่ตรงนี้ ไม่นะไม่แสนแล้วไม่ออก นี่ยังไม่เคยไป
จริงๆแล้วการศึกษาการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยคงมีเยอะเหมือนกัน แต่ถ้ามองไปในประวัติศาสตร์จริงๆเนี่ยสิ่งที่มันเหลือให้เราคนในปัจจุบันเนี่ยศึกษามันไม่ค่อยมีมันกระจัดกระจาย ส่วนหนึ่งเป็นเนื่องจากแนวความคิดเรื่องการศึกษาการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยมันค่อนข้างจะขัดแย้งกับความเชื่อของหลายศาสนานะครับ บางศาสนาจะชอบจะคิดว่าพระเจ้าคือผู้ สร้างสรรพสิ่งใช่ไหมครับงั้นถ้าเกิดการที่เราจะไปบอกว่าสิ่งมีชีวิตมันก็มาจากสิ่งมีชีวิตด้วยกันเองสืบทอดกันมามันค่อนข้างจะขัดแย้ง ถ้าสืบไปจริงๆสิ่งที่ถูกบันทึกไว้รุ่นแรกๆก็คือจากสมัยกรีกโรมันใช่ไหม กรีกโรมันนี่แชร์ แนวความคิดคล้ายๆกันเริ่มมาตั้งแต่ 500-600 ปีก่อนคริสตกาลจนสิ้นสุดอาณาจักรโรมันก็คือประมาณศตวรรษที่8คริสตศตวรรษที่8หลังจากสิ้นยุคโรมันก็สู่ไบเซนไทน์ครับยุคมืดซึ่งเป็นยุคที่ศาสนาโดยเฉพาะในโลกตะวันตกก็คือศาสนาคริสต์ปกครองเป็นหลัก งั้นแนวความคิดอะไรที่เชื่อ ที่มันขัดแย้งกับความเชื่อทางศาสนา ยังไงไม่มีใครกล้าบันทึกไว้เพราะถ้าบันทึกไว้ถูกจับได้ยังไงก็กลายเป็นพ่อมดหมอผีเผาใช่ไหมถูกลงโทษ ดังนั้นจะเห็นว่าในหน้านี้สไลด์หน้านี้จะเห็นว่าปีมันข้ามกันเป็นพันปีใช่ไหมจากบันทึกของฮิปโปเครติสในสมัยกรีกตั้งแต่ก่อนคริสตกาล 460 ถึง 377 ปีใช่ไหมครับ แล้วก็ สืบมาจนถึงสมัยโรมันแนวความคิดก็จะคล้ายๆกันแต่พอสิ้นโรมันปุ๊บก็จะมืดไปเลยทีนี้เพราะว่ามันเข้าสู่ยุคที่ศาสนาเป็นใหญ่ใช่ไหมครับ จนกลับมาในยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการอีกทีหนึ่งที่มีการจดบันทึกศึกษากันอีกทีเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะครับ คราวนี้มาดูลักษณะแรกก่อนนะครับลักษณะแรกคือเรื่องของ แนวความคิดของฮิปโปเครติส เขาก็บันทึกไปเรื่องที่พอจะโยงได้เกี่ยวข้องกับการ ถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมก็คือเขาเชื่อว่า ลูกเนี่ย เกิดขึ้นมาได้เพราะว่าพ่อกับแม่สร้างอวัยวะเล็กๆนะครับซึ่งเวลาที่มีเพศสัมพันธ์กันก็จะส่งอวัยวะเล็กๆนี้เข้าไปประกอบในตัวแม่แม่เหมือนกับเป็นโลงศพเนี่ยเอาอวัยวะเล็กๆประกอบกันกลายเป็นตัวเด็กก็ออกมาเป็นคน นี่เป็นแนวความคิดอย่างที่เขาเชื่อกันในสมัยนั้นนะครับ ดังนั้นตามแนวความคิดของฮิปโปเครติสเนี่ยลูกก็จะมีลักษณะของทั้งพ่อและแม่ใช่ไหมปนกันอยู่เพราะว่าอวัยวะต่างๆพ่อสร้างส่วนหนึ่งแม่สร้างส่วนหนึ่งแล้วแต่ว่าพอประกอบกันแล้วได้อันไหนจากพ่อได้อันไหนจากแม่นะครับ นี่ก็ข้ามยุคมืดมาจนถึงยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการก็มีการทดลองที่เป็นระบบเป็นครั้งแรกโดยโจเซฟโครอยเตอร์เป็นชาวเยอรมันนะครับเขาก็ผสมพันธุ์ยาสูบ นะครับผสมพันธุ์ยาสูบก็เอายาสูบต้นสูงผสมกับยาสูบต้นเตี้ย เขาพบว่าลูกออกมามันสูงกลางๆนะครับเขาก็เลยเชื่อว่าลักษณะของสิ่งมีชีวิตนั้นจะต้องอยู่ กึ่งกลางระหว่าง พ่อกับแม่นะครับก็เสนอเป็นความคิดแนวความคิดที่ชื่อว่าเป็น blending theory of inheritance blending ก็คือผสมผสานนะครับ ก็คือลักษณะของลูกก็เป็นผลมาจากการผสมผสานระหว่างพ่อกับแม่โดยที่ลูกก็จะอยู่กึ่งกลาง ถ้าพ่อลักษณะด้านซ้ายแม่ลักษณะด้านขวาลูกก็อยู่กลางๆนะครับ แต่เราจะเห็นแล้วว่าจริงๆแล้วแนวความคิดนี้มันอธิบายไม่ได้หมดทุกอย่างใช่ไหมเพราะบางครั้งอย่างเช่นพ่อสูงแม่เตี้ยลูกไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ตรงกลางระหว่างพ่อกับแม่เสมอไปใช่ไหมครับ ถัดมาก็เป็นยุคของคนที่เราน่าจะรู้จักกันดีคือชาลส์ดาร์วิน ชาลส์ดาร์วินเขาได้ชื่อว่าเป็นอะไรในปัจจุบันนี้ยกย่องเขาว่าเป็นอะไร อ่า เขาเป็นบิดาของวิวัฒนาการใช่ไหมครับเพราะเขาไปจริงแล้วชาลส์ดาร์วินนี่เขาเป็นนักธรรมชาติวิทยา ก็มีช่วงหนึ่งหลายปีเขาก็ไปกับเรือ ที่ล่องไปทั่วโลก เขาก็ไปเก็บตัวอย่างสิ่งมีชีวิตต่างๆมา แล้วก็ศึกษาใช่ไหมรวบรวมเป็นคอลเลกชันแล้วเขาเขียนหนังสือที่ชื่อว่า Origin of Species ครับ Origin of Species ซึ่งก็เป็นที่มาของทฤษฎีวิวัฒนาการในปัจจุบันครับ แต่ที่คนไม่ค่อยรู้คือจริงๆแล้วชาลส์ดาร์วินพูดถึงเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมด้วยเช่นกันนะครับ โดยเขาตั้ง แนวทฤษฎีที่ชื่อว่า Pangenesis นะครับ Pangenesis ซึ่งจริงๆแล้วก็จะกลับไปคล้ายคลึงกับของฮิปโปเครติส นะครับ ตั้งหลายพันปีก่อนหน้านั้น ชาลส์ดาร์วินเชื่อคล้ายๆกับฮิปโปเครติสว่า ในน้ำเชื้อใช่ไหมของทั้งพ่อและแม่เนี่ยจะมีข้อมูลลักษณะทางพันธุกรรมที่ส่งมาจากอวัยวะต่างๆ เช่น ตาก็ส่งข้อมูลเกี่ยวกับตามามารวมใส่ไว้ในน้ำเชื้อ แขนก็ส่งข้อมูลเกี่ยวกับแขนมารวมไว้ในน้ำเชื้ออย่างนี้เป็นต้น งั้นจะเห็นว่าคล้ายคลึงกับแนวความคิดของฮิปโปเครติสที่บอกว่าอวัยวะต่างๆก็มาจากพ่อบางส่วนแม่บางส่วนที่มารวมกันอยู่ในน้ำเชื้อ แล้วพอมีเพศสัมพันธ์ก็ประกอบกันมาเป็นตัวเด็กนะครับ โดยที่ชาลส์ดาร์วินเรียกไอ้ตัว หน่วยเล็กๆที่เก็บข้อมูลที่มาจากแต่ละอวัยวะว่า gemmule นะครับ gemmule อันนี้ช่วงที่ชาลส์ดาร์วิน ตีพิมพ์เผยแพร่ผลงานเผยแพร่ความคิดของเขาเนี่ย กล้องจุลทรรศน์มันก็เพิ่งอยู่ในลักษณะระยะเริ่มแรกเท่านั้นเอง งั้นเลนส์ต่างๆมันก็ยังไม่ดี เพราะงั้นเวลาที่ดู ภาพต่างๆมันก็จะมองเห็นไม่ค่อยชัด งั้นสิ่งที่เขาเห็นก็มีคนเอาไอ้น้ำอสุจิมาส่องดู แล้วก็เห็นบางอย่างที่มันไปสนับสนุนความเชื่อที่ชาลส์ดาร์วินเสนอเอาไว้นะครับ นี่มาดูรูปหน้าตาฮิปโปเครติสใช่ไหม เป็นบิดาของการแพทย์นะครับ บิดาของการแพทย์ โจเซฟ รอยเตอร์ก็เป็นนักพฤกษศาสตร์ชาวเยอรมันที่ผสมยาสูบเสนอ Blending Theory of Inheritance นะครับ และนี่คือชาลส์ดาร์วินนะครับ ชาลส์ดาร์วินชาวอังกฤษ
ทำไมทำเรื่องเครียดจัง
อันนี้คือสิ่งที่คนเห็นในช่วงที่ชาลส์ดาร์วินเสนอทฤษฎีเกี่ยวข้องกับ pangenesis แล้วก็พูดถึงตัว gemmule ว่าเป็นตัวที่เก็บข้อมูลทางพันธุกรรม อันนี้เรียกว่าเป็น homunculus นะครับ homunculus ก็คือ human นะ homun เนี่ย human นะครับ little man อย่างที่บอกว่าช่วงแรกๆ กล้องจุลทรรศน์เลนส์มันไม่ดีใช่ไหมมันเห็นภาพไม่ค่อยชัดหรอกกำลังขยายก็ต่ำก็มีคนเอาอสุจิมาส่องดู ก็เห็นสิ่งที่มันดูคล้ายๆกับเป็นตัวคนเล็กๆอยู่ในอสุจิใช่ไหมก็ยิ่งเสริมความเชื่อเข้าไปใหญ่ว่า พวกอวัยวะเล็กๆต่างๆ ถูกสร้างมาโดยพ่อ หรือและแม่หรือบางทีแม่ก็อาจจะบางแนวความคิดบอกแม่เป็นแค่เหมือนกับตู้บ่มเฉยๆทุกอย่างมาจากพ่อหมดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ งั้นช่วงแรกๆแนวความคิดที่ดาร์วินเสนอเรื่องของ pangenesis แล้วก็ gemmule ก็เลยค่อนข้างจะมีหลายคนเชื่อถือนะครับ เพราะว่าข้อมูลที่มันประกอบมาจากการดูด้วยกล้องจุลทรรศน์มันชวนให้คิดไปอย่างนั้นนะครับ นี่ก็เป็นทฤษฎี pangenesis นะครับ อย่างที่บอกก็คือข้อมูลของแต่ละอวัยวะก็มาจากอวัยวะนั้นๆนะครับ เช่นข้อมูลเกี่ยวกับตาจมูกปากก็มาจากตาจมูกปากส่งมารวมกัน ที่อวัยวะสืบพันธุ์ใช่ไหมจากหัวใจแขนขาอะไรเงี้ยแต่ละส่วนก็สร้างข้อมูลเกี่ยวกับอวัยวะนั้นๆแล้วก็ส่งมารวมที่อวัยวะสืบพันธุ์ นะครับ แล้วก็พอเกิด fertilization ได้ไซโกตงั้นข้อมูลต่างๆก็มารวมกัน อันนี้คือแนวทฤษฎีที่เป็น pangenesis ปัจจุบันนี้เรารู้มันไม่ใช่นะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับอวัยวะต่างๆ มันไม่ได้ส่งมาจากอวัยวะนั้นๆนะครับ แต่ว่า ทุกเซลล์มีข้อมูล เกี่ยวกับทุกอวัยวะอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันมาสร้างที่ อวัยวะสืบพันธุ์เท่านั้นเองว่าที่มีปฏิสนธิก็คือข้อมูลเหล่านี้จึงมารวมกันนะครับ เรียกเป็น germplasm theory ในปัจจุบัน pangenesis นั้นคือความแตกต่างก็คืออยู่ตรงที่ว่าแต่ละอวัยวะก็ควบคุมลักษณะของอวัยวะนั้นๆเองนะครับ ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่นะครับ นี่ก็ย้อนเป็นประวัติศาสตร์ อันนี้ก็จะกลับเข้าเรื่องของเราอีกทีหนึ่งก็คือ Mendelian Genetics นะครับ เมนเดลทุก อาจารย์ทุกคนน่าจะเคยได้ยินชื่ออยู่แล้วใช่ไหมครับ เมนเดล ถามดีไหม หรือว่าจำได้อยู่หรือเปล่า
ไม่เป็น อาจารย์ถามความสมัครใจก่อน เอาคิดอายเขา
อาจารย์ทัศนีครับ เมนเดลคือใครครับ เมนเดลเป็นบาทหลวงนะครับอาจารย์ชมพูครับ เมนเดลเป็นบาทหลวงแล้วเขามีความสำคัญยังไง เป็นนักคณิตศาสตร์ อาจารย์วราลักษณ์ครับ เมนเดลเป็นบาทหลวงเป็นนักคณิตศาสตร์แล้วเขาทำอะไรครับ ผสมถั่วลันเตาครับอาจารย์เกียรติศักดิ์ครับ แล้วไงอีกฮะ
ก็ เขาก็เจอลักษณะพิเศษของถั่วลันเตาที่มีลักษณะหลายๆลักษณะแล้วปรากฏว่ามันก็จะมีการถ่ายทอด แล้วก็พบว่าเวลาผสมเสร็จปุ๊บมันก็จะมีเขาคำนวณหาอัตราส่วนก็จะได้ เป็นแบบเนี้ย pattern แบบเนี้ยตลอดอย่างเงี้ยครับ
โอเคก็คือเขาทำการทดสอบถั่วลันเตาแล้วก็พยายามจะเอาคณิตศาสตร์เข้ามาอธิบายรูปแบบการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมกันต่างๆนะครับ ชื่อเต็มๆของเมนเดลคือเกรเกอร์โจฮันเมนเดลนะครับเกรเกอร์โจฮันเมนเดล มีอายุมาก็ เกิดก็จะครบ200 ปีอีก10 ปีข้างหน้านะครับอาจจะมีการเฉลิมฉลองนะครับ ตายปี 1884 ก็อายุยืนพอประมาณนะครับสำหรับสมัยนั้น ตอนเกิดไม่ได้ชื่อเกรเกอร์นะครับตอนเกิดชื่อโจฮันเมนเดลเฉยๆนะครับเป็นลูกกสิกรนะเป็นลูกกสิกรพ่อแม่ทำเรื่องสวนไร่นาพ่อแม่เป็นชาวเยอรมันนะครับ ตอนที่เขาเกิดตอนนั้นมันไม่มียุโรปไม่ใช่เป็นยุโรปอย่างปัจจุบันมันเป็นอาณาจักรออสเตรียฮังการีมันก็รวมหลายๆประเทศในยุโรปกลางแล้วก็ยุโรปตะวันออกเข้าด้วยกัน